Come on man. อืม อะไรหักคออะไรหักคออะไรเอ๊ะ เฮ้ยชอบแว่นว่ะ เฮ้ย ตาย อืม กูก็พอมีอายุแล้วเว้ยอย่าห้าว อะไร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  เฮ้ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา มึงด้วยมึงด้วย